โย่ในคลิปนี้นะครับผมน้ำนะครับจะทำการไหลขึ้นทุก1นาทีนะครับผมซึ่งในนาทีแรกนะครับน้ำน่ะจะไหลขึ้นแค่1บล็อกนะครับผมและหลังจากนั้นนะพอผ่านครบ10บล็อกน้ำจะไหลขึ้นทุก10บล็อกนะครับผมนะเป็นไงแต่ว่าน้ำครั้งนี้จะไหลช้านะครับเราเลยสามารถที่จะตบเพื่อนลงไปข้างล่างได้นะครับผมแล้วก็สำหรับคนไหนนะครับที่ยังไม่กด Subscribe นะครับอย่าลืมที่จะกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับในคลิปสนุกๆอย่างนี้นะครับผมโอเคไปดูกันเลยนะครับเป็นไงไปสวัสดีทุกคนนะครับผมนี่ครับผมพี่แบบและก็ไอ้ชามนะครับผมนะทุกคนครับวันนี้นะครับพี่จะพาพวกไก่กาพวกนี้นะครับมาเล่นแบบ
ฮะ
ที่เรียกกันว่า
ไอ้คนโหดเดี๋ยวไม่ใช่ไก่กา
ในเทพสุดรอบ
แบบน้ำท่วมโลกนะครับผมคือแบบเนี้ยคือตอนแรกมันจะให้เวลา5นาทีในการเตรียมตัวพร้อมสำหรับน้ำท่วมนะครับผมเสร็จแล้วน้ำจะท่วม1บล็อกในทุกๆนาทีแล้วพอเวลาผ่านไปสักแป๊บหนึ่งน้ำจะท่วมเพิ่มเป็น10บล็อกทุกๆนาที
อ๋อ
ผ่านไปเองนะครับผมน้ำจะท่วมเป็น13บล็อกทุกๆนาทีแล้ว
อ๋อ อ๋อ
mining อ่ะสามารถทำให้คุณเจอกับสมบัติได้การขุดอ่ะสามารถทำให้คุณเจอสมบัติใต้ดินได้
เฮ้ย
แล้วก็
ขุดไปข้างล่างอะนะ
ใช่และหลังจากที่น้ำขึ้นมาถึง 10บล็อกทุกคนจะได้รับ
เฮ้ยเจ๋ง
slow pearl นะครับผมซึ่ง slow pearl เนี่ยนะครับมันก็คือว่าทำให้เราลอยตัวลงไปช้าลงทำให้เราสามารถต่อบล็อกก่อนที่เราจะถึงนั่นได้
ยากโอ้โหตายแล้ว
และก็หลังจากที่ 13บล็อกนะครับผม border จะเริ่มทำการบีบนะครับผม
บีบด้วย
ใช่
ชิมครีมจุ่มนม
โอ้โห
เฮ้ยชิวๆพี่กลัวเหรอโว้
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะ เฮ้ยเอาแล้วว่ะจังหวะนี้ผมต้องเอาชีวิตรอด
โอ้ย
โอ้โห
อ๋อไปแล้วโอ้ต้องขุดทุกบล็อกที่สามารถขุดได้
คือต้องหาของก่อน
ใช่
5นาทีแรกเราจะไม่สามารถนั่นได้นะเว้ยเราจะยังไม่โดนน้ำท่วมก็ต้องหาของเตรียม
อ๋อ
อ๋อ
ตัวเรียบร้อยก่อน
อ๋อ
โอ
ชิวๆอะครับชิวๆเด็กน้อยเล่น
เคเข้าใจละ
และคือขุดเหมืองมีโอกาสเจอสมบัติด้วยนะพี่นะ ขุดลงไปข้างล่างอะสมบัติ
เออสมบัติว่ะ แน่นอนครับผมไม่เคยกลัวครับผม
ไม่เคยกลัวจริงเหรอครับคุณเฟรม
ไม่เคยกลัว
ระวังอย่าขี้มูกโป่งนะคุณเฟรมนะ
อืมคนแรกที่ตายไม่ใช่พี่อ่ะ
เอ้ยสมบัติทุกคน
เฮ้ย จริงเปล่า
เฮ้ย เจออะไรเร็วขนาดนั้น
เจอแล้วเหรอ
ไม่มันอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในบ้าน
เอาอ๋อ
ในบ้าน มีหีบ
อ๋อ
กล่องเปล่า
ในบ้านมีกล่องโอ้โหพี่กล่องเต็มเลยมาทุกคน ขุดล่างผมความเชื่อผมต้องเจอเว้ย
โคโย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 
นี่โอกาสที่เจอก็ต้องมีครับทุกคนนะ
เอาเดเอาเดเอาเด
ถ้าเจอสมบัติเนี่ยคือโชคดีแต่ว่ายังไงเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์สำหรับการหนีน้ำท่วมด้วยนะ
ใช่ pickaxe พวกอะไรเงี้ย
อย่างเช่นอะไรดี
ก็พวกหินพวก
อย่างเช่น
ต้องใช้
อะไรไง
หินอะไรอย่างเงี้ยนะ
My God
เหลือเกินสมบัติเนี่ยฮะสมบัติหายากพี่
สมบัติ ไม่เห็นเลือกอันเลยเด็
ผมยังไม่เห็นเหมือนกันพี่ผมก็ไม่รู้นะเว้ยว่ามันอยู่ไหนแต่ว่าการขุดอะเขาบอกทำให้เจอสมบัติแต่ผมไม่มั่นใจว่าจะเจอ
เออ
อ๋อ
จริงหรือเปล่า
มันต้องเจอแล้วแหละมันต้องเจอแล้ว
เฮ้ยกี่นาทีแล้วพี่เฟรมดูให้หน่อยดิ
ไม่รู้
ไอ้ทำกี่นาทีแล้ววะ
ไม่รู้
<laughs> คือไงอ่ะ
เอ้าเขาบอกรอฮะ
เขาเปิดคลิปนาทีแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ชิบละชิบละชิบละ
ตายแน่หวังไอ้
คิดละ
ตายแน่ตายแน่เฮ้ยอย่าลงเหมืองผมนะครับเหมืองใครเหมืองมัน
หวังตายแน่
ได้คุณได้คุณ
เฮ้ยทำไมคุณมีเพชรอ่ะ
เอ้ยก็ผมเจอในกล่องอะ
เอาเหรอ <laughs> มีเพชรในกล่องด้วยโอ้โหเป็นชั้นเรียบร้อย
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
อะไรอ่ะโอ้ร้องไห้โอ้โห
แม่ ก็คุณไม่ยอมรีบไปขโมยกล่องครับผมก็บอกว่ามีสมบัติ
พี่ไม่รู้พี่ครับไอ้นี่อยู่ครับโตครับอยู่
แหมนี่
เจอเพชรแล้วโอ้ my god
โว้
โว้
ว้าว
คุณตามมาเจอเพชรแล้ว
โอ้
เฮ้ยพี่
ทำเจอเพชรแล้วเย่
อ๋อมันคือเป็นห้องเลยเว้ยเออ
มันเป็นห้องใช่ป่ะทำ
มันเป็นห้องเลยเออใช่ใช่ใช่อยากรู้ว่ากี่นาทีแล้วตอนเนี้ย
ไม่รู้นั่นแหละ
อ๋อ ช่างมันเถอะไม่เห็นละ
แน่ได้ของเพิ่มมาทุกคน
ตายแล้ว
มันไม่ท่วมเราหรอกเชื่อพี่เชื่ออย่างนั้น
เอ้ยผมก็เชื่ออย่างนั้นพี่ผมเคยเชื่อนะพี่
เออไม่ท่วมเราหรอก
ตอนนี้ผมรู้สึกผมไม่ค่อยอยากเชื่อเท่าไหร่
ใช่ ทำไมอ่ะ
ความเชื่อไม่ค่อยมี
ไม่รู้
โอ้จบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยว่าอะไรวะ
5 นาทียังวะเฮ้ยรู้สึกเวลาผ่าน
ยัง
เออนั่นดิ
ยัง
รู้สึกเวลาผ่านไปช้ามากเลยอะ
หรือเวลาไม่ผ่านหรือ
เออ
map มัน bug หรืออะไร
เอ้า
จะ5 นาทีแล้วอีกวันหน่อยเดียวประมาณ
อ้าวตายนะ
ใช่เหรอพี่จริงจังเฮ้ยนับเวลาด้วยเหรอคนอะ
เฮ้ย
ไม่นับเดาเอา
โถ่ย
เอ้ยน้ำไม่ท่วมจริงมั้ยเนี่ยหรือว่า map มัน bug นะถ้า map bug อีกนะขอร้อง
เดี๋ยวแล้ว
border อยู่นี้ไม่เห็นน้ำท่วมเลยคุณไหนน้ำท่วมวะเฮ้ย
เออปล่อยมันไปปล่อยไปแค่น้ำท่วมโง่ๆชิว
เออ กลัวอะไรกลัวให้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
น้ำ
เฮ้ยน้ำเพิ่มน้ำขึ้นหนึ่งบล็อก
จะเพิ่มแล้วน้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเหรอ
สบายยังสบายอยู่ยังสบายอยู่
มันจะขึ้นนาทีละบล็อกพี่
แต่ผ่านไปวิหนึ่งคือขึ้นไป10นะ
ใช่ใช่ใช่
นาทีละบล็อกเขาบอกว่าอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าตอนแรกในช่วงแรกจะนาทีละบล็อกแต่เขาไม่บอกว่าช่วง2จะเริ่มตอนไหนนั่นดิ
เออ สบายสบายชิว
ขอขึ้นก่อนแล้วกันนะ
คือประเด็นมันอยู่แค่ช่วงแรกเว้ยประเด็นหลักคือ
โอ้ย
ไม่รู้
โอ้ย
เวลาเรียบร้อยแตก
ไอ้ยี่น้ำติดพิษด้วยน้ำติดพิษด้วย
น้ำไม่พิษเหรอ
แตกแตก
เออแล้วน้ำติดพิษด้วย
แตกตายแน่
ไม่ตายไม่ตายไม่
ตายเฟรมตาย
แล้ว
ตายโอ้
เฟรม
ผมเอ้ยผมคิดว่ามีคนตายคนแรก
ยัง ยังยังยัง
พี่เฟรม
เลือดพี่ยังเต็มอยู่
พี่เฟรมไม่ไก่นะครับพี่ครับพี่ครับ
เออมาว่าพี่อย่างนี้ไม่ได้
แน่ใจนะพี่นะ
เออไม่ได้มาว่าพี่อย่างนี้เนี่ย
เนี่ยน้องๆครับ
ยอมรับไม่ได้
เดี๋ยวพี่จะให้พี่คนหนึ่งเป็นโค้ช life coach ให้พวกเรานะครับผมนะ
เออ
เฮ้ย
ไลฟ์โค้ดเลย
life coach ถามผมทำไง life coach
ผมขอฟาร์มก่อนแล้วกัน
ขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะโอเคโอเคฟาร์มก่อนนะเขาบอกให้ฟาร์มก่อน
ขอยืนอยู่ที่สูงก่อนนะ
เฮ้ย life coach บอกให้เราฟาร์มแบบพี่
เออ
life coach ครับเราควรจะทำไงดีครับ life coach โอ้โห
พากันฟาร์มของแล้วแลกของโหดหน่อยเดี๋ยวนะ
<laughs> โอเคโอเคครับ
ชอบเสียงเขามากเลยอะครับ
ขอบคุณมากครับไลฟ์โค้ด
โอ้โห
ขอบคุณมากอันนี้ได้ความรู้มากเลย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้
นั่นอยู่ชั้นแรกอยู่ชั้นแรก
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มันต่อขึ้นไปเร็วจัง
นี่ไงอยาก
ไม่รู้
นี่ไงทำอยากรู้ก็ดูตรงนี้ดิเนี่ยมันจะเป็นน้ำบอกให้ว่าอยู่ตรงไหน
เออ
หรอ
มันไม่ตรงเนี้ยมันขุดหลุมไปถึง้ชั้นล่างอยู่
โอ อ๋อ
ทำไมแค่
สบายสบายไม่มีอะไรหรอก
ดูตรงนี้ก็ได้โอ้โห
ไม่น่ามีหรอกทำ
ใกล้แล้วนี่หว่า
ไม่มีอะไร
บอกให้ทำเรือบอกให้ทำเรือ ไม่เชื่อพี่
ก็ลองดิ
ลองแล้วเนี่ยพี่ได้ทำเรือแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย life coach ครับ
มันทำอะไรพี่ไม่ได้
ผมควรทำเรือไหมครับ life coach
เออ
ปุ๊บแป๊บครับปุ๊บนะฮะ
ทุบแป๊บ
อะไรจับปุ๊บนะ
อะไรชับชับอะไรวะ
ฮะ
ทุบแป๊บแทบปุ๊บ
อ๋อ
อ๋อเอ้ยพี่เฟรม
เขาบอกให้ทุบไงเขาบอกให้ทุบ
ถ้าน้ำท่วมมาเนี่ยพี่เอาท็อตมาปักตรงเท้าไอ้มอนเนี่ยไอ้มอนตายแน่นอน
ทำไมวะ
<laughs> มันสร้างด้วยสาย
เฮ้ยไม่เคยประสาททรายเหรอวะ
จบแล้วอ้าวอ้าว
เอาท็อตมาปักใต้ขามันปุ๊บเรียบร้อยเลย
อ้าวไอเขาบอกไม่
เฮ้ยรอดแล้วเว้ยรอดแล้ว
<laughs> ไอ้มันรอดแล้ว
กฎของเซิร์ฟให้ไม่ให้แกล้งกันไม่ใช่เหรอบอกไม่ให้ตีกัน
เออใช่ใช่เราจะไม่แกล้งกัน
เอ้ยแต่เราแกล้งกันก็ได้นะเว้ยจริงๆ
โอ้เราต้องตามกฎ
เฮ้ย
เราต้องไม่ตายเราต้องไม่ตายทุกคนเฮ้ยไม่ชุดพงชุดเพชรเลยเหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยขอบมันโหดจังวะเฮ้ย
ใช่
โอ้โหของมันโหดมากเลยทุกคน
เราจะรอดหรือเปล่าเราจะรอดเขาเปล่าครับพี่เต้
อะไรวะเนี่ย
life coach life coach life coach อันดับหนึ่งของเรานะฮะทุกคน
นั่นแหละเออแบบนี้เลยเขาบอกให้ทำแบบนี้เลย
นี่
เออถูกแล้วเราทำถูกแล้วนะครับเราต้องฟาร์มของไว้
เออนี่แหละ
แบบนี้เลย
เอ้ยมันเริ่มบีบแล้วนี่
ไล
โอเค
หว่าไอเนี่ย
มันจะบีบด้วยเหรอ
แค่พี่
เจ้าไก่น้อย
วะ
ขึ้นมาอีกแค่บล็อกเดียวเพื่อน
ฟังเสียงต้องฟังเสียงสักพักแม่งปุ๊บมาเลย
เออขึ้นมาทีละหน่อยเอง
ถ้ามันพึบนะถ้ามันพึบนะกูไปก่อนนะกูไม่อยู่แล้ว
ตายนะ ลาก่อน
โอ้
เฮ้ยอาหารผมเริ่มลดแล้วว่ะพี่
เออบอกแล้ว
เพราะตอนแรกผมอยู่ข้างบนใช่ไหม
เราเริ่มเดินเริ่มอะไรไง
อ๋อเริ่มแบบขยับมีการขยับร่างกายเอ็กซ์ไซส์นิดหน่อย่
เออใช เยอะครับโอ้โห
ผมไม่เสี่ยงดีกว่าแบบอยู่ดีๆเดี๋ยวมันปุ๊บขึ้นมา10บล็อกอะไรเงี้ยตาย
เดี๋ยวพี่ตายหรอก
กลัวอะไรวะ
ผมไม่อยากตายเป็นคนแรกอะพี่
กลัวอะไรกันวะพี่มีเรือกลัวอะไรแล้วขับเรือก่อน
<laughs>
ต่อไปขนาดนู้น
ไม่ได้พี่ไม่ได้
โอ้โหดูไอ้ทามดิ มึงต่อสูงไปป่ะทามเอ้ย
เออ
อันตรายอันตรายเดี๋ยวมีน้ำมา
นะครับเฮ้ยเอางี้ดีกว่าพี่ใครแพ้ทำโทษป่ะต้องมีทำโทษทุกรอบ
เออเออเอาอีกแล้วเหรอ
เอ้ยทำแพ้ทำโทษอีกแล้วเหรอโอ้
ตัวอีกแล้วเหรอ
ครั้งนี้ไปนั่น
เฮ้ย
โอ้โห
ไปอะไรวะร้องซุปเปอร์บันไทไปแล้วก็เต้นในเกมไป
โอ้เอาล้างแค้นไปเนี่ยล้างแค้นไปเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ
เอ้
โอ้โห
ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไลโค้ดด่า ไลโค้ดเกลียดคุณ
โดนด่าแล้วโอ้ย
น้ำเมื่อไหร่มันจะขึ้นมาถึงเนี่ยวะเฮ้ย
มันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นโคตรช้าเลยพี่ดูดิ อีกตั้ง10 ปีกว่ามันจะขึ้นมาถึงเรานะพี่นะ
เออเอาแล้วม่อนอยู่ไหน
อย่าไป อยู่ข้างบนพี่อย่ารีบเลยพี่อย่ารีบเลยนะ
อ๋อขึ้นไปแล้วเหรอ เออเรียกทำไมเล่า
คือเราชิวๆได้พี่
ชิวๆอ่ะเราสบาย
ไข่ไก่ก็ปาเล่นไป
ปึ๊บ
ธนูมีก็ยิงเล่นไป
เอออย่ายิงเล่นอย่ายิงเล่น
เฮ้ยขึ้นมาอีกบล็อกอะ
เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว
เนี่ยทุกคนทีละบล็อกเนี่ยมัน
เออไม่แบบไม่แบบโอ้ไม่ลุ้นเลย
ไม่ มีความตื่นเต้นเลย
คือไม่ระทึกเลยอะเออไม่ระทึกเลยอะ
ไม่หนุกเลย โอ้โห
โอ้
เฉยเฉยเฉย
นั่งยิงแกะเล่นอย่างสนุกกันเลยทุกคน
ชิวมากอ่ะ เอาเดี๋ยวนะ <laughs> โอเค
หรือว่ามันจะเอาไว้ยิงเพื่อนได้วะ
ขึ้นหลังคาก่อนเฮ้ยยิงเพื่อนเลยเหรอวะ
หรือมันยิงเพื่อนได้วะเฮ้ย
คิดเองคิดไปเอง
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
<laughs> ยิงเพื่อนได้ก็แย่เลยนะ
เฮ้ยยิงเพื่อน
เนี่ยมันไม่ขึ้นมาให้เสียน้ำอ่ะดูดิโอ้โหนานนะเนี่ยรอมานานละ
ผมว่าผมต้องยิงเพื่อนแบบ
ตุ้ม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 
เฮ้ยได้
เอาโหดแต่ว่าเขาโหดจังวะ
ตุ้ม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 
แบบนี้เลย
เนี่ยมันคือวิธีการกระดกลิ้นแบบขั้นเทพไง
อ้าวขอให้น้ำมันแบบพุดขึ้นมาแบบ10เลยเหอะไป
10 เลยเฮ้ย
เกินไป
เมื่อไหร่จะเพิ่มทีละ10เฮ้ยมึงเพิ่มทีละบล็อกนานแล้วนะ
มันต่อไปบล็อกไม่ได้วะ
เพิ่มทีละบล็อกอีกแล้ว มันปรับ speed น้ำได้ไหมทุกคน
ชิวอะ
นะ
เฮ้ยมันอาจจะแล้วก็10ไปเลยก็ได้เลยเว้ยพอนับ
โอ้เกินไป
10ปุ๊บ10เลยอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่มันใกล้พื้นดิน
ดูพี่โอ้ โอ้
ใกล้พื้นดินแล้วด้วยเออ
ใช่เหรอ
เฟรม
เออมันจะกินพื้นดินแล้วเอ้ย
หายแล้ว
เอ้ยอะไรอ่ะเออ
ไอพี่ไอ้ทามมาทำฐานทัพข้างบนแล้วอะคิดดูดิ
โอ้ยอดเลยว่ะ
ผมยืนอย่างปลอดภัย
โอ้โห
โอ้ยังปลอดภัยด้วย
เอ้ยเมื่อไหร่น้ำคุณจะขึ้นถึงเนี่ยคุณน้ำ
เออ
คุณแม่ง
เออ
กระจอก
ช้าว่ะ
ช้าเกิน
ง่ายจังเลยอ่ะผมช้าเกิน
เออรู้สึก มากเลยอะ
เออว่ะพี่มันดูช้าไปหรือเปล่า
ผมรู้สึกว่าไม่ชอบเลยที่มันช้าขนาดนี้
รู้สึกแบบชิล
โอ้
เออ
ผมว่าเล่นเกมเนี่ยนะ มีขี้เกียจรอสบายสบายเลยจริง
นอน
อืม
รอได้เลยครับ
โอ้ คือแบบมันตอนแรกมันบอกว่าน่าตื่นเต้นมากขึ้นมาทีละ10ขึ้นทีละ 10นี่คืออะไรทุกคน
อืม
ขึ้นทีละ
เจอ
ขึ้น
บล็อก
หนึ่ง
ทีละหนึ่ง
โอ้
เออ
ปรับเวลาเป็น day ก่อนดีกว่าปะ
รอมานานแล้วนะ
นะ
โอ้ยตาย
นี่ก็ผ่านมาหลายนาทีแล้วเฮ้ยเอาว่ะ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 
ขึ้นทีละบล็อกเหมือนเดิมปะ
เอาว่ะโอ้โหลงไปฟาร์มต่อได้ไหมเนี่ย
ก็เหมือนเดิมอะ
ว่าลงไปฟาร์มต่อยังได้นะพี่นะ
ใช่
เออ
ยังเหลืออีกหนึ่งบล็อกเนี่ย
สบายสบาย
พื้นอ่ะเหลือพื้นอ่ะเออ
ใช่1 นาทีอ่ะ
ลงไปเลยลงไปดิ
ลงไปเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> ลงไปดิไม่ลงอ่ะ
ตายนะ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 
เอ้าไม่ลงอ่ะบอกลงไม่เหรอ
เอ้ยผม
เอ้ยมันก็มีแบบมีแอบกลัวบ้าง
ไอ้ ทุกคน น้องๆทุกคนคือแบบพี่ก็สงสัยมานานแล้วว่าทำไมน้ำมันขึ้นช้าขนาดเนี้ย
เออ
เออ
ไม่ระทึกเลยเว้ยไม่เหมือนที่เราเล่นกันนั่นแหละ
เออเอามึงเคยเล่นด้วยเหรอ
ไม่เล่นแบบอื่นแบบอื่นแบบอื่น
อ๋อแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่แบบนี้
เออ ไอยพี่เฟรมต่อสูงมาทำไมอ่ะ
ต่ออยู่แล้ว
<laughs> ต่อหนีน้ำเหรอ
มันว่างครับผม
แฟม
ไอ้
เฮ้ยใจเย็น
ไอ้แฟม
เย็นม่อนไอ้
ไอ้
เอ้
ม่อนไอ้สัตว์ไอ้ม่อน
ไอ้
ยเสียวว่ะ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 
ไอ้
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิตกนี่ตายเลยนะ
ไอ้แฟม เอ้
เฮ้ยเอ
ยเสียวว่ะเสียวว่ะ
อวางไว้วางไว้ อะไรอ่ะ
เอ้ยคุณเอ้ย
อุ้ยอุ้ยคุณสิบ
เอ้ย
โอ้ยมาแล้วเว้ย
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้ว
เอาแล้ว
มาแล้วมันมา
มันมาเลย
เอาแล้วเอาแล้วไป
แล้ว
โอ้โหกูไม่ได้
แล้วไปแล้ว
กูไม่ได้นั่นเยอะเลย
เอ้ยแต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยเนี่ยขึ้นมาแค่บล็อกเดียวเอง
10 บล็อกเอง
คูณ 10ตรงไหนวะเนี่ย
เอออะไรวะ
มัน10 บล็อกไม่ใช่เหรอ
บล็อกเดียวม่อนบล็อกเดียวเอง
คูณ10 พี่
เออบล็อกเดียวบล็อกเดียว
เจ้าจริงเหรอวะ
เออ
โอ้เออบล็อกเดียว
ชิวๆครับชิว
โอ
เออชิวๆฮะ
้
ๆชิวๆครับ
บอกเลย
สบายสบาย
โอ้ขี้โม่
ไอ้ม่อน
ไม่ไม่ไม่
จัดเรือดิ มันจัดเรือให้เด็กมาดูดิ
ไอสิบอ่ะไอคูณ10อ่ะคือต่อจากนี้เว้ยเออ
อ๋ออาจจะแบบต่ออย่างนี้ไง10 บล็อก10บล็อกนี่ถึง
นั่นแหละ เออ
จริงเหรอวะ
ม่อนเลยเนี่ย
ใช่
ถึงเหรอไม่ถึงดิ
เอ้ย
เฮ้ยไอมอนอ่ะไม่ถึงเลยเพราะว่าต้นไม้ก็เจ็ดแล้วเออ
ผม
โอเคโอเค
เนี่ยพี่ไกลอีกไกลอีกยาวไกลนะ
เอาวะเอาวะ
เฮ้ย
เออขึ้นมาแล้วว่ะเฮ้ยเอาคูณ10จริงด้วย
เห็นป่ะผมบอกแล้ว
เฮ้ย
ไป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 
ไอมอนยังรอด
ยาว
โอ้โหนี่ทุกคนถ้าน้ำขึ้นอย่างนี้นะมันช้าไปนะ1 นาทีเนี่ย
เออ
เหมือนอะไรตกลงไปทุกอย่าง
ช้ามากเลย
ไอพี่เราแกล้งกันได้ดีกว่าป่ะพี่
เฮ้ยใจเย็น
มันแบบมันไม่มันพี่มันไม่มีความท้าทายพี่เข้าใจไหม
อ๋อ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิ เฮ้ยไปแล้วไป
ผมไม่ท้าทายพี่แบม ตอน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 ทอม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 
เฮ้ยอย่าหมดอย่า เดี๋ยว
เออใครจะบวกกับผมว่าผมมีดาบเพชรนะ
เฮ้ยแต่กูมีธนูนะเว้ย
เฮ้ยแล้วไง
พี่เฟรมมีอะไร
มันปลาไข่ไก่ไม่เห็นเป็นไรเลยวะ
เวอร์ชั่นใหม่พี่เวอร์ชั่นใหม่
มันกระจอกเลยไข่ไก่กูไปแล้ว
อย่ายึดติดกับเวอร์ชั่นเก่า
ไปแล้วไปอยู่แล้ว
ยาวยาว เอ้ยไข่ไก่โคตรกระจอกเลยเฮ้ยลองอีกทีลองอีกทีเผื่อไข่ไก่กระเด็น ออกปลาไม่โดน เอ้ย
เฮ้ยได้ Ender Pearl มาแล้วพี่ Slow Pearl อ๋อเอาไว้แช่แข็งผู้เล่นเวลาที่ปาโดน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แต่มันก็กระโดดได้แ
ก็ว่าอยู่ทำไมผมมีสี่อัน
อ๋อ
ต่มันก็กระโดดได้วะ
เอาชิบหายละมาละ
โอ
อะไรเริ่มมาวะ
้ต่อขึ้นสูงหน่อยเนอะพี่เอ้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยหวัดเสียวหวัดเสียว
ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวัง
เฮ้ยเฮ้ยสูงไปเปล่านายสูงไปเปล่านาย
เว้ยเสาเทียนแกต้องตายซะ
เอ้ยพี่ปาเออ
พี่แฟม
ลาก่อน
ว่าไง
ตื่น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 
ไอ้อะไร
เฮ้ยมันลอยได้มันลอยได้อยู่ นั่งเรือ
ตาย
นั่งเรือได้อยู่
ตาย เราชนะแล้วบอล
อะไรวะเนี่ย
เราชนะแล้วเราชิวๆแล้วเราชิวๆแล้วจังหวะเนี้ย
น้ำ
อะไรวะ
นี่มันดีอะไรนะครับ
ไม่ เพื่ออะไร ก็นึกว่าสโลว์ฝั่งตรงข้ามโอ้โหจบเลย
เฮ้ยตอนนี้ ม่อนยิงกูไปก็ได้เลยกูชนะแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยเรารอดูน้ำก่อนรอดูน้ำก่อน พี่แฟม พี่ทำอะไรของพี่
เนี่ย ไม่ก็นึกว่ามันโจมตีฝั่งตรงข้ามได้ไง เราก็เล็งไปซะเอื้อ
ตื้อตื้อ
อะไรวะเนี่ย
ตื้อตื้อ เดี๋ยวนะทำไมภาพมันใกล้ขึ้นวะ
อะไรภาพไกลขึ้น
อะไร
อ๋อมัน slowness มัน slowness มัน
ยังไกล
slowness
ใช่ใช่
มัน slowness มันก็เลยทำให้ดูไกล
มาปาดิปาดิปามาดิปามาดิ
ใช่เหมือนมันซูมอ่ะ
ประมาณตรงนี้แล้วกัน
เอาดิถึงเปล่า
จุ๊บ ไปไหนวะ
ตกโลกไปเลยโอ้โหมึงแม่นอย่างวะเนี่ย ปาชีวิตตกโลกไปเลย
เอาปาไม่โดนปาไม่โดนปาใหม่ดิเอาให้โดน
นี่เหรอ เอ้าก็เหมือนเดิม
เอา
ไอ้
ไอเดอร์หนอน
เอ็นเดอร์หนอนเอ็นเดอร์หนอน
โอ้โห
ไม่มีเลยว่ะ
เอ้ย
เออ ลาก่อน
อะไรวะให้ตายเถอะ
No
เอ้ย เฮ้ยบอลเอ้ยอ่ะ
เอ้ย
นี่คือการที่แบบว่า
เอา เอ้ย
ราชสีห์ถีบลูกลงไป
เอ้ยพี่แฟมผมยังไม่ตายพี่แฟมผมยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ไม่ตายก็บ้าแล้วมึงตกโลกตายไปแล้ว
เอ้าไม่ตกที่สูงตาย
แกตายไปแล้ว
ไม่ตกที่สูงตายมันน่าจะไม่นับป่ะดูดิ
อ้าวเหรอไม่จริงเหรอเนี่ย
ใช่เหรอ
เอ้าก็ผมได้ game mode ศูนย์อะพี่เฟรมได้ game mode ศูนย์ป่ะตอนแรก
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้เห็นป่ะผมไม่แปลว่าผมไม่โดนเว้ย
อ้าวขึ้นต่อ
เอ้ยเฮ้ย
ไอ้ตามมันหนีแล้วมอนแล้วรีบต่อขึ้นไปหามัน
ฮ่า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 
มาดูกันว่าใครจะหมดบล็อกก่อนนะครับทุกคน
ฮ่า
ไอ้บอลมันสูงสุด205
ได้แค่นั้นอ้าว
เออว่า ตายแล้ว
อ้าว
มาผมต้องปา Ender Pearl ไปแล้ว
ไปไหนปาด้วยพอไปฆ่ามันทำ เอาไปด้วยพอไปฆ่ามัน
เฮ้ย หมดเวลาแล้วทำ
เหล็กมันแม่นเหล็กแม่น
หมดเวลาแล้วทำหมดเวลาแล้วเว้ยเอ้ย อย่า
เฮ้ยไม่โดน
อย่า
เอ้ย
อย่า
เอ้ย
อย่า
เอ้
ไม
ยเอ้
เอ้
่
ยเอ้ยเอ้ยมันยังอยู่ไม่อยู่เอ้ย
ยเอ้ยไม่ตกไม่ตก เอ้ยเอาไอ้ทำ
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่
ไอ้รับใจข้างล่างเห็นปะ
เห็นอยู่พี่เห็นอยู่
อยู่ไหน
เฮ้ย
วะ
โอ้
พี่ดูพี่ดู
ไม่
โอ้โหจะยิงขึ้นลงมาจากข้างบนอีก
แอปเปิลทอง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 
กินไปแล้วทำสู้ๆกินไป
แอปเปิลทอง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 แจกแอปเปิลทองเฮ้ยที่ไหนเนี่ย
ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้มีคนลน
เอามีคนหล่น
เฮ้ยโอ้
ทำไมอ่ะ
เอามีคน
ไม่
ทำไมว่าทำ
ลา
ทำอยู่ไหน
เกิดอะไรขึ้น
ก่อนทำไมมันอยู่ๆมันว้าไปข้างล่างเลยวะ
ไอ้เดอะโพมึงไงไอ้เดอะโพเพิ่งถึงไง
เฮ้ย อันนี้โผล่มันเพิ่งหล่นลงไปข้างล่าง
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โห
โอ้
ลา
กูทำ
ตาม
ก่อน
ถึกมาก
เอื้อ
ไอ้เหี้ยแห้งตาย
วู
อย่างน้อยผมก็ไม่แพ้
้ วู้
อะไรวะเนี่ย
เย้พี่แฟม
เย้
โอ้น้ำมันขึ้นมาช้ามาก
มีคนแพ้
โอ้จบเลย
โอ้
แหมดีใจจริงๆเลย
เฮ้ยแฟมตามสัญญาพี่ตามสัญญาพี่
อะไรวะเนี่ย
ม่อนขาม่อนขา
เอ้ยแฟมตรงนี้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 
ไอ้มอนมันเคยโดนแล้วเว้ยพี่ไอ้มอน
ไหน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 ตรงไหนตรงไหน
มาจอมาจอมา
มันเคย
โอเค
จอมาจอนี่มาจอนี่มาพี่มา
โดน
เออ
ลงมาแล้ว
ไหนไหน ทำไมพี่สูงวะเนี่ยเฟรมค่ะ
แล้วพี่พร้อมยัง
ค่ะหนูชื่อเฟรมมากับทำแล้วก็มากับมันค่ะเอ้ยเอ้ยตก
เอ้ย
พอ
น่าสงสารโอเคครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์
โอ้
subscribe ในคลิปนี้ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไปละบาย
บายบายก็โอ้ ย
น่าสงสารเขานะครับทุกคน
พอ